มันจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อคุณเนี่ยต้องไปติดอยู่บนท้องฟ้าท่ามกลางความสูง หมื่น กว่าเมตรจากพื้นดิน และอากาศเนี่ยก็กำลังจะหมด โดยไม่สามารถหาทางลงได้ ถ้าเป็นเพื่อนๆเนี่ยจะทำยังไงกันต่อไป โดยหนังเรื่องนี้ก็สร้างมาจากเค้าโครงเรื่องจริง ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง I Wanna Tell และก่อนจะไปเริ่มต้นกัน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสัก สองร้อยเก้าสิบเก้า ไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเรา และถ้าเพื่อนๆเนี่ยพร้อมกันแล้ว ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Aeronauts กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดนะครับ มันเนี่ยก็จะเปิดเรื่องขึ้นมาที่กรุงลอนดอนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ครับ โดยที่ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกเพียง ห้า นาทีเศษๆก็จะได้เวลาปล่อยบอลลูนแล้ว แต่ทว่านักบินสาวอามิเลียเลน เธอเนี่ยก็ยังเดินทางมาไม่ถึงสักที และเมฆฝนบนท้องฟ้าก็ดูครึ้มเสียเหลือเกิน จนทำเอานักวิทยาศาสตร์หนุ่มด้านอากาศสองคน ทั้งเจมส์เกลเชอร์และก็จอห์นต่างรู้สึกเป็นกังวลอย่างมาก และการเดินทางครั้งนี้ก็มีเน็ตนายทุนใจใหญ่ที่กล้าลงทุนเงินให้พวกเขา และบอลลูนลูกนี้ที่พวกเขาสร้างขึ้นมา มันเนี่ยก็เป็นบอลลูนที่ใหญ่และก็ทนทานที่สุด เท่าที่มนุษย์เนี่ยเคยมีการสร้างขึ้นมา และเน็ตเนี่ยก็ไม่ต้องการได้ยินว่าวันนี้เนี่ยทุกอย่างมันจะบินขึ้นไม่ได้ เพราะมีคนนับหมื่นจ่ายเงินมารอดูมันอยู่ในตอนนี้ จนเจมส์เนี่ยต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยจะบินแน่ถ้าฟ้าโปร่งสักเก้าสิบนาที แต่ตอนนี้ก็ขาดแค่เพียงนักบินเพียงอย่างเดียว แล้วพอพูดจบไม่นานนักนะครับ เสียงเชียร์เนี่ยก็ได้ดังขึ้น และอามิเลียเนี่ยก็ได้เปิดตัวเข้ามาอย่างโดดเด่นและอลังการมาก โดยไม่สนที่เจมส์บ่นว่าเธอมาสายไปมากโข แถมเธอเนี่ยยังเอาโพซีหมาของเธอขึ้นไปด้วยครับ ทั้งๆที่เจมส์เนี่ยก็ห้ามแล้ว เพียงเพราะเธอคิดว่าหมาของเธอเนี่ยโด่งดัง และก็เป็นที่ชื่นชอบของคนดู โดยอามิเลียเนี่ยก็ได้แนะนำให้ทุกคนรู้จักกับแมมมอสชื่อของบอลลูนลูกนี้ ซึ่งเป็นลูกที่ไม่เหมือนของใคร และมันเนี่ยจะพาเธอบินไปสูงยิ่งกว่าที่มนุษย์คนใดเคยไปถึง และวันนี้ก็จะเป็นวันที่พวกเธอเนี่ยจะสร้างประวัติศาสตร์ และก็สถิติใหม่ให้กับประเทศ และพอเธอพูดจบนะครับ มันเนี่ยยังไม่ทันที่เจมส์จะอ่านค่าจากอุปกรณ์ของเธอเสร็จ อามิเลียเนี่ยก็ให้สัญญาณปล่อยบอลลูนให้ลอยขึ้นฟ้าในทันที ทำให้เธอนะครับก็ได้ลอยขึ้นไปพร้อมโพซีกับเจมส์ที่ขึ้นบินเป็นครั้งแรกในชีวิต โดยบอลลูนนะครับพอมันเนี่ยได้ขึ้นไปไม่เท่าไหร่ อามิเลียเนี่ยก็เริ่มแสดงความบันเทิง ทำเป็นเกือบตกให้คนดูได้หวาดเสียวเล่น แถมยังโยนโพซีออกมาจากบอลลูน จนเจมส์เนี่ยถึงกับร้องเสียงหลงครับ แต่มันเนี่ยมีร่มชูชีพติดอยู่กับตัวเลยไม่เป็นอะไร แล้วบอลลูนมันเนี่ยก็ได้ลอยสูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนทั้งสองเนี่ยได้เห็นความสวยงามของลอนดอนผ่านสายตาของพวกเขาเอง เพียงแค่สามนาทีกว่าๆ บอลลูนเนี่ยก็ลอยสูงขึ้นมาถึงสามร้อยสี่สิบเอ็ดเมตรแล้ว ด้วยบนบอลลูน เจมส์เนี่ยก็ได้ใช้กล้องส่องทางไกลส่องลงมายังเบื้องล่างครับ ก่อนจะนึกย้อนไปถึงเมื่อสองปีก่อน ตอนที่เขากับจอห์นเนี่ยปีนขึ้นไปบนหลังคาปราสาท เพื่อจะไปส่องดูการปล่อยบอลลูน ให้ลอยสูงขึ้นผ่านชั้นเมฆขึ้นไป โดยหวังว่าสักวันเขาเนี่ยจะมีโอกาสได้ขึ้นไปอยู่บนนั้นบ้าง และเขาเนี่ยก็มุ่งมั่นที่จะพยากรณ์สภาพอากาศโดยใช้บอลลูนขึ้นไปศึกษาท่ามกลางเสียงคัดค้านหลายต่อหลายครั้ง แม้แต่พ่อของเขาเองก็ยังไม่เชื่อว่าจะมีใครคาดเดาได้ว่าฝนเนี่ยจะตกลงมาเมื่อไหร่ โดยที่ต่อจากนั้นภาพเนี่ยก็จะตัดกลับมาที่บอลลูนแมมมอสครับ โดยมันเนี่ยก็ได้บินมาได้เก้านาทีกว่าๆแล้ว และอยู่ที่ความสูงกว่า หนึ่งพันหกร้อย เมตร ในขณะที่เจมส์เนี่ยจดบันทึกค่าต่างๆ อามิเลียเนี่ยกลับขอให้เขาช่วยถอดชุดการแสดงให้เธอหน่อย พอเสร็จแล้ว เขาเนี่ยก็ได้ส่งนกพิราบพร้อมข้อมูลของพวกเขาบนบอลลูนออกไป แค่เผื่อว่าหากพวกเขาเนี่ยไม่ได้กลับไป สิ่งที่ทำอยู่นี้เนี่ยจะไม่สูญเปล่า และในตอนนั้นเองนะครับ บอลลูนเนี่ยก็ลอยสูงเข้าไปในกลุ่มเมฆจนพวกเขาเนี่ยมองไม่เห็นอะไรข้างล่างอีก และตอนนี้เอง อามิเลียเนี่ยก็ได้เห็นภาพหลอนของปีแอร์สามีเก่าของเธอที่ยังคอยตามหลอกหลอนเธออยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งสัญชาตญาณของเธอบอกว่าอากาศในตอนนี้เนี่ยดูไม่เป็นใจเท่าไหร่ แต่เจมส์เนี่ยก็ยังยืนยันว่าการอ่านค่าของเขาเมื่อเช้า บอกว่าอากาศเนี่ยจะปลอดโปร่งดี และมันเนี่ยจะไม่เป็นไร และต่อจากนั้นนะครับพอเจมส์เนี่ยได้อ่านค่าความกดอากาศต่างๆ เขาเนี่ยก็ได้รู้สึกว่ามันเนี่ยเปลี่ยนเร็วกว่าที่เขาคาดเอาไว้เสียอีก และตอนนี้ฟ้าเนี่ยก็ส่องประกายฟ้าแลบออกมาแล้ว ก่อนที่บอลลูนจะกำลังลอยเข้าไปในพายุแล้ว โดยอามิเลียเนี่ยก็ได้พยายามบอกให้เจมส์เชื่อเธอ แล้วก็ใส่ชุดน้ำมันเสีย แต่เจมส์เนี่ยก็ยังเชื่อมั่นในการอ่านค่าของเขาว่ามันเนี่ยจะไม่มีพายุ ทั้งที่ตอนนี้พวกเขาเนี่ยเข้ามาอยู่ในเมฆฝนกันแล้ว และทันใดนั้นเอง บอลลูนเนี่ยก็ได้ถูกลมหมุนพัดอย่างรุนแรงครับ จนมันเนี่ยหมุนปลิวทำให้เจมส์เนี่ยถูกกระแทกจนหัวแตก ส่วนอามิเลีย เธอเนี่ยก็พยายามจะพาบอลลูนหนีพายุขึ้นไปอยู่เหนือมัน แต่พายุเนี่ยก็รุนแรงกว่าที่คิด โดยทั้งสองเนี่ยก็แทบคว้าหาที่เกาะกันเกือบไม่ทัน โดยอามิเลียนั้นก็ได้กระเด็นออกไปนอกบอลลูน แต่เธอเนี่ยก็เกาะเอาไว้ได้ และเจมส์เนี่ยก็ช่วยดึงเธอกลับขึ้นมาได้สำเร็จ และในที่สุด ตัวของอามิเลียนะครับ เธอเนี่ยก็ได้พาบอลลูนแมมมอสผ่านพายุขึ้นมาอยู่ยังชั้นบรรยากาศที่หนาวเยือก และตอนนี้พวกเขาทั้งสองเนี่ยก็ขึ้นมาอยู่เหนือเมฆกันแล้ว ส่วนที่พื้นดินด้านล่างในตอนนี้นะครับ ทางด้านของผู้ชมที่มาดูการปล่อยบอลลูนนั้น พวกเขาเนี่ยก็ทยอยกลับบ้านกันไปแล้ว แต่ทว่าทางด้านของจอห์นเขาเนี่ยยังคงส่องกล้องมองหาบอลลูนที่เขาเนี่ยคาดกับมันตอนเจอพายุอยู่ และในจังหวะนั้น เด็กชายชาลีก็ได้เดินมาขอเขาดูบ้าง โดยเด็กชายเนี่ยก็ดูสนใจและก็อยากขึ้นไปบนนั้นบ้าง ก่อนที่เด็กชายเนี่ยจะส่องเห็นบอลลูนจนได้ทำเอาจอห์นเนี่ยแทบไม่เชื่อเลยว่าจะได้เห็นมันอยู่ในสายตาอีกครั้ง โดยตอนนี้นะครับ มันเนี่ยก็เป็นเวลากว่า สิบเก้า นาทีกว่าแล้ว อามิเลียกับเจมส์ที่อยู่บนบอลลูน พวกเขาเนี่ยก็ได้เห็นวงแสงสีรุ้งที่เขาเนี่ยไม่เคยได้เห็นของจริงมาก่อนครับ และตอนนี้ที่ข้างบนเนี่ยมันก็เงียบสงบมาก จนเจมส์เนี่ยต้องตะโกนร้องออกไปให้กึกก้อง และอามิเลียเนี่ยก็ร้องตะโกนไปกับเขาด้วย โดยเมื่อบอลลูนเนี่ยเข้าไปในเมฆอีกครั้งนะครับทั้งสองเนี่ยก็ได้ยินเสียงระฆังดังเข้ามาดูเหมือนว่าความชื้นจะเป็นตัวนำเสียงมาถึงพวกเขาทำให้พวกเขาเนี่ยรู้สึกทึ่งมากกับเหตุการณ์ที่พวกเขาได้เจอ และจู่ๆอเมเลียเนี่ยก็ล้มลงไปนอนอยู่บนพื้นบอลลูนแต่เธอเนี่ยก็บอกเจมส์ว่าเธอเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเธอเนี่ยก็หายเอง และต่อจากนั้นหนังเนี่ยก็จะตัดภาพกลับไปครับในสมัยตอนที่อเมเลียยังไม่มารับงานบินบอลลูนแมมมอสนี้ โดยก่อนหน้านั้นตัวของแอนโทเนียพี่สาวของอเมเลียเนี่ยก็ได้เดินทางมาหาเธอที่บ้านครับแต่ตัวของอเมเลียเนี่ยยังจมอยู่กับความเศร้าโศกเสียใจกับการที่ไม่มีปีแอร์มาเป็นเวลาสองปีแล้ว และครั้งนี้ที่แอนโทเนียเดินทางมาเธอเนี่ยก็มาเพื่อพาน้องสาวไปงานพบปะสังสรรค์เล็กๆให้เธอเนี่ยได้หลุดออกจากการดำดิ่งจมอยู่กับตัวเองบ้าง และที่งานนี้นะครับมันเนี่ยก็เลยทำให้อเมเลียได้เจอกับเจมส์แต่ความประทับใจแรกเนี่ยกลับไม่ดีเท่าไหร่ครับเพราะเจมส์เนี่ยดันไปเรียกเธอว่าแม่ไม้อเมเลียแถมเขาเนี่ยยังต้องการความช่วยเหลือจากเธอในการขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้าเพราะเชื่อว่าสภาพอากาศนั้นคาดเดาได้โดยที่เขาเนี่ยไม่มีบอลลูนแต่เธอเนี่ยก็ชวนเขาเต้นรำด้วยเพราะต้องการให้พี่สาวเห็นว่าเธอเนี่ยมีคนเข้ามาคุยด้วยแล้วทำให้เธอเนี่ยก็เลยได้พูดคุยกันจนท้ายที่สุดเธอเนี่ยก็ยอมช่วยเขาครับ และเมื่อตกลงร่วมมือกันแล้วตัวของอเมเลียเธอเนี่ยก็ได้ลงมาคุมงานสร้างบอลลูนของเธอด้วยตัวเองโดยไม่สนว่าแอนโทเนียเนี่ยจะไม่พอใจขนาดไหนพอตัวของพี่สาวนะครับเธอเนี่ยก็อยากให้น้องสาวเจอผู้ชายที่จะอยู่เคียงข้างและแต่งงานด้วยไม่ใช่คนที่จะพากันไปเสี่ยงทำอันตรายแบบนี้แต่ทว่าเสียงคัดค้านนั้นก็หยุดน้องสาวไม่ได้ครับพอสูงขึ้นไปบนนั้นก็คือความสุขที่ยิ่งใหญ่ของน้องสาวด้วยเหมือนกันและนั่นทำให้เธอเนี่ยขึ้นมาอยู่ในบอลลูนกับเจมในตอนนี้นั่นเอง และเมื่อเล่ามาถึงตอนนี้นะครับหนังเนี่ยก็จะตัดภาพกลับมาที่บนบอลลูนอีกครั้งโดยตอนนี้พวกเขาทั้งสองเนี่ยก็อยู่ที่ความสูงกว่า ห้าพัน เมตรกันแล้วครับโดยอเมเลียเนี่ยก็ได้ทำแผลที่หัวให้กับเจมส์และตอนนั้นเองก็ได้มีผีเสื้อบินมาเกาะกล่องบนบอลลูนและพวกมันเนี่ยก็บินกันมาเป็นฝูงทำให้ทั้งสองเนี่ยถึงกับแปลกใจที่มันเนี่ยขึ้นมาสูงได้ขนาดนี้ และเมื่อได้เห็นแบบนั้นนะครับมันเนี่ยก็เลยต้องทำให้เจมส์ยอมรับว่าจอห์นเพื่อนของเขาเนี่ยคิดทฤษฎีถูกมาโดยตลอด โดยตัวของจอห์นนั้นเขาเนี่ยก็กำลังทำวิจัยและตั้งทฤษฎีว่านอกจากนกแล้วมีแค่แมลงเท่านั้นที่บินในสภาพอากาศแบบนี้ได้แต่เขาเนี่ยก็ไม่เคยเชื่อเพื่อนเลยจนเขาเนี่ยได้มาเห็นกับตาในตอนนี้ ส่วนทางด้านของอเมเลียหลังจากที่เธอเนี่ยได้เห็นฝูงผีเสื้อมันเนี่ยก็เลยทำให้เธอคิดถึงปีแอร์ขึ้นมาอีกครั้งเพราะว่าไม่มีใครเนี่ยจะมองเห็นความเป็นไปได้เหมือนเขาอีกแล้วโดยปีแอร์เนี่ยเป็นคนที่กล้าหาญและก็รักโลกใบนี้ที่สุดเท่าที่เธอเนี่ยเคยเจอมาทำเอาเจมส์ที่เห็นแบบนั้นก็เลยเศร้าไปกับเธอด้วยก่อนจะจับมือเธอเอาไว้โดยไม่ทันรู้ตัว และในตอนนั้นเองนะครับภาพเนี่ยก็จะตัดย้อนกลับไปในอดีตอีกครั้งครับโดยภาพเนี่ยก็จะทำให้เราได้เห็นว่าตอนที่ปีแอร์เนี่ยเสียชีวิตเขาเนี่ยกำลังทุบสถิติความสูงบนบอลลูนของเขาโดยตัวของปีแอร์เองเขาเนี่ยก็เป็นนักบินเช่นเดียวกันกับอเมเลียแต่เขาเนี่ยต้องมาจบชีวิตลงไปเสียก่อน โดยหลังจากที่อเมเลียเนี่ยได้ตกลงเริ่มสร้างบอลลูนฝั่งเจมส์เนี่ยก็เริ่มสร้างอุปกรณ์ของเขาแล้วเช่นกันแต่ในวันหนึ่งเธอเนี่ยก็ได้มาหาเขาถึงที่ทำงานเพื่อจะบอกว่าเธอเนี่ยคงต้องทิ้งเขาไว้กลางทางเพราะเธอเนี่ยไม่อยากขึ้นบอลลูนอีกแล้ว โดยที่เขาเนี่ยก็เปลี่ยนใจเธอไม่ได้ทำให้เจมส์เนี่ยก็เลยต้องกลับบ้านมาบอกแม่ว่าการเดินทางเนี่ยถูกยกเลิกแล้วโดยใบหน้าที่เสียใจอย่างเห็นได้ชัดก่อนจะขึ้นไปหาพ่อที่เป็นโรคความจำเสื่อมแต่เขาเนี่ยก็ยังจำได้ว่าลูกชายเนี่ยจะออกเดินทางไปกับบอลลูนและเขาเนี่ยยังเอากล้องส่องทางไกลให้กับเจมส์ในการเดินทางด้วยซึ่งแน่นอนนะครับว่าต่อมาเจมส์เนี่ยก็ได้พกมันขึ้นไปบนบอลลูนด้วย และต่อจากนั้นภาพเนี่ยก็จะตัดกลับมายังปัจจุบันครับโดยที่ในตอนนี้บอลลูนเนี่ยก็อยู่ที่ความสูงมากกว่า หกพัน เมตรแล้วโดยเจมส์เนี่ยก็ได้วัดอุณหภูมิของทุกๆความสูงและให้อเมเลียเนี่ยช่วยจดมันเอาไว้ จนในที่สุดพวกเขาเนี่ยก็ผ่านความสูง เจ็ดพัน เมตรขึ้นไปทำให้ตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยขึ้นมาสูงกว่าที่ชายหญิงคนใดเคยขึ้นมาถึงแล้วและทั้งคู่เนี่ยก็ต่างขอบคุณกันและกันที่พากันขึ้นมาบนบอลลูนนี้พร้อมกับความรู้สึกที่บอกไม่ถูก และเมื่อได้ทำในสิ่งที่เฝ้าฝันมาทั้งชีวิตจากนั้นนะครับเจมส์เนี่ยก็ได้ปล่อยนกพิราบตัวที่สองออกไปเพื่อบอกให้โลกรู้ว่าพวกเขาเนี่ยทำลายสถิติแล้ว และอเมเลียเนี่ยก็ได้บอกให้เจมส์ใส่ชุดคลุมน้ำมันได้แล้วเพราะตอนนี้อุณหภูมิเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็ว แต่ทว่าเขาเนี่ยกลับบอกว่าเขาไม่ได้เอาชุดมาเพราะว่ามันหนักเกินไปและเครื่องมือของเขาพวกมันเนี่ยก็สำคัญกว่าทำให้อเมเลียที่ได้ฟังก็เลยจะพาบอลลูนลงเดี๋ยวนี้เลยแต่เจมส์เนี่ยก็ไม่ยอมครับและบอกเธอว่ายิ่งขึ้นไปสูงพวกเขาเนี่ยก็ยิ่งเข้าใกล้ดวงอาทิตย์นั่นแปลว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่หนาวตายหรอกและเขาเนี่ยจะหยุดตอนนี้ไม่ได้ พอเธอได้ฟังทำให้ตัวอเมเลียก็เลยต้องยอมเจมส์ครับ โดยพอผ่านไปสักพักอเมเลียเนี่ยก็ได้ยอมขึ้นไปสูงกว่านี้ตามที่เจมส์ขอแต่เธอเนี่ยก็มีข้อแม้ว่าเธอเนี่ยจะเป็นคนตัดสินใจว่าควรหยุดและพอที่ตรงไหน ซึ่งเจมส์เนี่ยก็ตอบตกลงทำให้เธอเนี่ยจึงเริ่มเททรายในถุงทิ้งไปเพื่อให้บอลลูนเนี่ยลอยสูงขึ้นไปกว่านี้อีก และหลังจากนั้นนะครับภาพเนี่ยก็จะตัดย้อนกลับไปในอดีตอีกครั้ง โดยในคืนหนึ่งขณะที่จอห์นเนี่ยได้ไปหาอเมเลียที่บ้านของเธอเพื่อเอาหนังสือเล่มหนึ่งมามอบให้เธอโดยในหนังสือนั้นนะครับมันเนี่ยก็มีงานวิจัยความเป็นไปได้ทางคณิตศาสตร์ของธรรมชาติโดยเจมส์ผู้เชื่อว่าเขาเนี่ยสามารถเข้าใจท้องฟ้าได้โดยจอห์นเนี่ยยังบอกเธอว่าเจมส์ทำนายไว้ว่าคืนนี้เนี่ยหิมะจะตกและเขาเองเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเชื่อมันได้ไหมแต่การเดินทางไปกับเจมส์จะทำให้เธอเนี่ยค้นพบความจริงที่น่าทึ่งที่เขาเนี่ยได้ลองมันแล้วและในโลกนี้มีไม่กี่คนที่จะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงโลกโดยอเมเลียคือคนที่ถูกเลือกแล้ว โดยหลังจากนั้นนะครับจอห์นเนี่ยก็ทิ้งท้ายให้เธออ่านหนังสือให้สนุกก่อนจะขอตัวกลับไป โดยในคืนนั้นอามิเลียเนี่ยก็ได้ไปที่สุสานของปีแอร์และหิมะเนี่ยก็ได้ตกลงมาทำให้เธอเนี่ยเลยยิ้มออกมาได้ครับ และต่อจากนั้นหนังเนี่ยก็จะตัดภาพกลับมาที่บอลลูนอีกครั้งโดยที่ตอนนี้ทั้งสองคนเนี่ยก็ขึ้นมาถึงความสูง แปดพัน กว่าเมตรแล้วครับโดยอุณหภูมิเนี่ยก็ติดลบถึง สิบห้า องศาแต่น่าแปลกที่ยิ่งสูงความชื้นเนี่ยก็ยิ่งลดบนนี้เนี่ยแทบจะไม่มีไอน้ำอยู่เลยและพวกเขาเนี่ยก็ยังจดบันทึกทุกอย่างด้วยมือที่หนาวจนแทบจะแข็งตายอยู่แล้วโดยเจมส์เนี่ยก็ได้ส่งนกพิราบตัวที่สามให้มันเนี่ยโบยบินออกไปแต่ทว่านกตัวสุดท้ายของเขาก็ได้แข็งตายอยู่ในกล่องไปแล้วทำให้เขาเนี่ยจึงโยนมันทิ้งไปโดยได้บอกกับอามิเลียว่ามันเนี่ยเป็นการทิ้งน้ำหนักที่ไม่จำเป็นไปแต่อามิเลียเนี่ยเริ่มกังวลแล้วว่าบอลลูนนี้เนี่ยเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วแต่ทว่าเจมส์เนี่ยก็โยนกล่องใส่นกที่ว่างเปล่าทิ้งไปอีกโดยที่อามิเลียเนี่ยก็ห้ามไม่ทันทำให้เธอเนี่ยก็เลยเข้าไปยื้อแย่งถุงทรายกับเขาและยืนยันว่าพวกเขาต้องลดระดับลงได้แล้วจนเจมส์เนี่ยเลือดกำเดาไหลและเขาเนี่ยกำลังขาดออกซิเจนและถ้าไม่ลงไปตอนนี้พวกเขาทั้งคู่เนี่ยอาจจะตายได้ทำให้อามิเลียเนี่ยก็เลยเล่าให้เขาเห็นภาพว่าตอนนั้นในตอนที่ปีแอร์บอกให้เธอหยุดเธอเนี่ยก็ฝืนเอาบอลลูนบินขึ้นสูงไปอีกจนมันเนี่ยขาดและพวกเขาเนี่ยก็ร่วงลงด้วยความเร็วที่เร็วเกินไปไม่มีอะไรเหลือให้ทิ้งลงไปจากบอลลูนอีกแล้วสุดท้ายปีแอร์เนี่ยก็กระโดดออกจากบอลลูนทำให้เธอเนี่ยสูญเสียเขาไปตลอดกาลและเธอเนี่ยก็ไม่อยากให้เจมส์ต้องเป็นต้นเหตุให้ใครต้องตายจนต้องโทษตัวเองไปตลอดชีวิตเหมือนกับเธอทำให้เจมส์ที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้สติกลับมาก็เลยขอโทษครับแล้วก็ยอมให้เธอเนี่ยเอาบอลลูนลง และเมื่อตัดสินใจว่าจะเอาบอลลูนลงกันแล้วนะครับตัวอามิเลียก็เลยไปปล่อยแก๊สแต่ทว่าวาล์วปล่อยแก๊สเนี่ยก็ดันแข็งจนเปิดไม่ออกทำให้อามิเลียเนี่ยก็เลยพยายามดึงเชือกเพื่อจะเปิดมันอยู่สักพักแต่มันเนี่ยก็ไม่เป็นผลครับเธอเนี่ยก็เลยบอกกับเจมส์ให้เขาเนี่ยคอยขยับตัวเข้าไว้และห้ามตายก่อนจะพาตัวเองเนี่ยปีนขึ้นไปเพื่อเปิดมันด้วยมือของเธอเอง โดยฝ่ายอามิเลียนะครับเธอเนี่ยก็ได้ปีนเชือกขึ้นไปด้วยมือที่ถูกหิมะกัดเป็นแผลไม่น้อยจนขึ้นไปเกือบถึงด้านบนของลูกบอลลูนแต่เธอเนี่ยก็เอื้อมไม่ถึงเชือกอีกเส้นและเกือบจะตกลงมาแต่แต่ว่าภาพของปีแอร์ทำให้เธอเนี่ยไม่ยอมแพ้และปีนขึ้นไปจนถึงด้านบนจนได้ และเธอเนี่ยก็ได้เจาะรูปล่อยแก๊สออกได้สำเร็จโดยรองเท้าข้างหนึ่งของเธอเนี่ยก็ติดอยู่ตรงนั้นครับแต่ทว่าตัวเธอเองก็หมดสติล้มลงไปนอนอยู่บนนั้นโชคดีว่าเชือกเนี่ยเกี่ยวขาของเธออยู่ทำให้เธอเนี่ยจึงไม่ตกลงมาเช่นเดียวกันกับเจมส์ที่เขาเนี่ยขาดออกซิเจนไปแล้วจนสลบไปด้วยเหมือนกัน โดยหลังจากที่ทั้งสองคนเนี่ยภาพตัดไปแล้วนะครับบอลลูนที่ถูกปล่อยแก๊สก็ค่อยๆลดระดับลงจากความสูงที่ หมื่น กว่าเมตรโดยร่างของอามีเลียเนี่ยก็ไหลลงมาจากบอลลูนก่อนที่เธอเนี่ยจะฟื้นได้สติและลืมตาตื่นขึ้นมาและเธอเนี่ยก็ได้พบว่าตัวเองเนี่ยกำลังห้อยหัวอยู่โดยมีเพียงเชือกเส้นเดียวที่รัดตัวเธอไว้ครับทำให้เธอตกใจและก็กลัวมากก่อนจะพยายามตะโกนเรียกเจมส์แต่เขาเนี่ยก็สลบอยู่ทำให้เธอเนี่ยจึงค่อยๆเหวี่ยงตัวเองไปมาจนในที่สุดเธอเนี่ยก็เกาะกระเช้าบอลลูนแล้วก็กลับเข้าไปด้านในได้ ก่อนที่เธอเนี่ยจะรีบเข้าไปดูเจมส์แต่เขาเนี่ยก็แน่นิ่งไปเลยและเธอเนี่ยก็ได้ปลุกเรียกเขาจนเขาเนี่ยฟื้นขึ้นมาและบอกเขาว่าพวกเราเนี่ยรอดแล้วเพราะบอลลูนเนี่ยกำลังลดระดับลง โดยหลังจากที่ได้สติเจมส์เนี่ยก็ได้พาตัวเองลุกขึ้นมาทำงานต่อครับและตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็อยู่บนบอลลูนลูกนี้มากว่าหนึ่งชั่วโมงกับอีกสิบเอ็ดนาทีกว่าแล้วและกำลังอยู่ที่ความสูง แปดพันเจ็ดร้อย กว่าเมตรโดยที่เครื่องวัดอุณหภูมิเนี่ยก็ได้หายไปและเครื่องวัดความชื้นเนี่ยก็พังไปแล้วโดยเจมส์เนี่ยก็ได้สังเกตเห็นว่ามือของอามิเลียเนี่ยถูกหิมะกัดเยอะมากทำให้เขาเนี่ยจึงเอาบรั่นดีราดลงบนมือของเธอเพื่อว่าจะช่วยอะไรได้บ้างและเขาเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่าเธอเนี่ยออกไปทำอะไรเพื่อเขาบ้างรู้แค่ว่ามันต้องยิ่งใหญ่มากแน่ๆ และหลังจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ได้กลับลงมายังชั้นบรรยากาศที่ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะราวกับว่าพวกเขาเนี่ยยังหนาวไม่พอกันอีก ทำให้เจมส์เนี่ยก็เลยเก็บหิมะใส่ขวดโหลเพื่อเอามันกลับไปวิเคราะห์ดู และในระหว่างที่พวกเขาเนี่ยค่อยๆลดระดับกันลงมานะครับเจมส์เนี่ยก็ได้นั่งจดบันทึกของเขาต่อไปโดยอามิเลียเนี่ยก็เลยเล่าให้ฟังว่าพี่สาวของเธอเนี่ยอยากรู้มากว่าทำไมเธอถึงต้องการขึ้นมาบนบอลลูนอีกเธอเนี่ยคิดว่าอาจเพราะทุกอย่างที่ปีแอร์สอนเธอทุกอย่างที่เธอสูญเสียไปอาจจะได้ใช้ประโยชน์อะไรบ้าง และเธอเนี่ยก็ได้สังเกตว่าหิมะเนี่ยไม่ได้ร่วงตกลงมามันเนี่ยลอยค้างอยู่กลางอากาศหากพวกเขาเนี่ยเดินทางด้วยความเร็วเท่าหิมะนั่นแปลว่าบอลลูนเนี่ยกำลังร่วงอยู่อย่างรวดเร็วทำให้พวกเขาเนี่ยก็เลยช่วยกันดึงเชือกเปิดวาล์วปล่อยแก๊สครับจนรองเท้าข้างที่ติดอยู่ของอามิเลียเนี่ยตกลงมาและก็ช่วยกันทิ้งน้ำหนักออกไป และเจมส์เนี่ยก็ได้ทิ้งสมุดจดบันทึกของเขาโดยฉีกแค่หน้าที่ต้องใช้เก็บเอาไว้แม้แต่เสื้อแจ็คเก็ตของพวกเขาเนี่ยก็ต้องถอดทิ้งไปด้วยแต่บอลลูนเนี่ยก็ไม่ได้ลดความเร็วลงเลยสุดท้ายเจมส์ก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยต้องสละกระเช้าทิ้งและปีนขึ้นไปอยู่บนบอลลูนกันแทนทำให้พวกเขาก็เลยช่วยกันตัดเชือกกระเช้าทิ้งไปแต่อามิเลียเนี่ยก็ยังคิดว่าพวกเธอเนี่ยเร็วไปอยู่ดี และในจังหวะนั้นอามิเลียเนี่ยก็เลยคิดจะสละชีวิตตัวเองเพื่อให้เจมส์รอด แต่ทว่าตอนนั้นเองเจมส์เนี่ยก็คิดออกว่าตอนนี้เนี่ยบอลลูนไม่มีกระเช้าดึงให้ตึงพวกเขาเนี่ยต้องรัดสายรั้งเพื่อให้บอลลูนเนี่ยยังรักษารูปทรงเอาไว้ได้มันเนี่ยจะได้ทำหน้าที่เหมือนร่มชูชีพได้ และพอคิดแบบนั้นพวกเขาเนี่ยก็ลงมือทำก่อนจะทำได้สำเร็จ และในที่สุดนะครับพวกเขาเนี่ยก็ค่อยๆล่อนลงสู่พื้นดินแต่มันเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นการลงที่แรงมากอยู่ดี โดยฝั่งของเจมส์เขาเนี่ยก็ได้ตกลงไปจากบอลลูนลงไปยังต้นไม้ก่อนส่วนอามิเลียเนี่ยก็ถูกบอลลูนลากไปตามพื้นอีกไกลพอสมควรจนเธอเนี่ยสลบไป และกว่าตัวของอามิเลียเนี่ยจะฟื้นขึ้นมานะครับท้องฟ้าเนี่ยก็ใกล้มืดแล้วทำให้เธอเนี่ยก็เลยตะโกนหาเจมส์เป็นอย่างแรกและทั้งคู่ที่ต่างบาดเจ็บก็ได้เดินมาหากันก่อนจะช่วยกันพยุงอีกฝ่ายให้ลุกขึ้นและตอนนี้พวกเขาทั้งคู่ก็ได้รอดจริงๆเสียที โดยหลังจากที่รอดมาแล้วนะครับจากการคาดการณ์ของเจมส์เขาเนี่ยก็คาดว่าวันนี้เนี่ยพวกเขาบินขึ้นไปสูงถึง หนึ่งหมื่น หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด เมตร โดยหลังจากนั้นสถิติของทั้งสองคนก็ได้ลงพาดหัวข่าวในหนังสือพิมพ์ The Times อีกทั้งการบันทึกข้อมูลอย่างละเอียดของเจมส์ก็ได้พิสูจน์แล้วว่าบรรยากาศโลกเนี่ยประกอบไปด้วยหลายชั้น และนั่นก็นับเป็นการค้นพบที่นำไปสู่การพยากรณ์อากาศด้วยวิทยาศาสตร์เป็นครั้งแรก และนั่นเนี่ยก็ทำให้เจมส์ได้รับการยอมรับในที่สุด และต่อมาอเมเลียกับเจมส์ก็ยังคงได้บินด้วยกันอีกต่อไปเรื่อยๆ ก่อนที่หนังเรื่องนี้นะครับจะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง The Aeronauts โดยผมเนี่ยหลังจากที่ได้ดูเสร็จ ผมเนี่ยก็รู้สึกปลื้มหนังเรื่องนี้เลยครับ เพราะมันเนี่ยเป็นหนังที่สร้างมาจากเรื่องจริง อีกทั้งตัวหนังเนี่ยยังแสดงให้เราเห็นอีกว่ากว่าจะมาเป็นการพยากรณ์อากาศด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันที่แสนง่ายและสะดวกสบาย แต่ก่อนนั้นการจะพยากรณ์อากาศให้แต่ละทีนี่คือเสี่ยงอันตรายมากๆเลยนะครับ และไม่ใช่ว่าใครเนี่ยก็จะทำได้ด้วย และหนังเนี่ยยังให้ข้อคิดกับผมอีกว่า ต่อให้ไม่ว่าใครเนี่ยจะมองสิ่งที่เราทำว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้หรือยังไง บางทีจุดเริ่มต้นเล็กๆ ในตอนสุดท้ายมันอาจจะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ก็ได้นะครับ ถ้าในตอนนี้เพื่อนๆเนี่ยกำลังคิดจะทำอะไรอยู่ แอดเนี่ยก็ขอให้สู้ๆกันต่อไป อย่าท้อนะครับ ผมเนี่ยเป็นกำลังใจให้ และในส่วนของเรื่องคะแนนนะครับ หนังเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDb ไปได้ที่ หกจุดหก เต็ม สิบ คะแนนครับ ส่วนใน iwannatell Score ผมเนี่ยก็ขอให้ไปสักที่ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนเลยละกันนะครับ และก่อนจะจากกันไป ผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับ คือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook มี Instagram ช่องแล้วก็มี TikTok ของช่องกันด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยยังไม่ติดตามแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอื่นๆของเรา ก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยไปกดติดตามกันด้วยนะครับ จะคอยอัปเดตคอนเทนต์ใหม่ๆลงอยู่เสมอ สำหรับวันนี้พวกเรา i wanna tell เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ